สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้แม่น้อยจะใส่มื้อนี้จะแม่น้อยจะเฮ็ดแกงหน่อไม้นะคะแม่น้อยใส่เป็นหน่อไม้เส้นนะคะเนี่ยค่ะเทลงไปก่อนเปิดกระป๋องมาแล้วนะคะ เป็นหน่อไม้เคียนนะคะเพราะมันมีน้ำยานางมานำบางเทื่อเฮาซื้อของมาไว้บ้านเฮาบ่มีเฮาบ่ได้ซื้ออันหน่อไม้แบบแกงมาเฮาก็สิเอาหน่อไม้แบบแบบนี้มาแกงก็ได้นะคะ นี่ก็จะ หั่นออกเป็นชิ้นๆจังซี่เวลาแกงเฮาก็สิหยิบกิน ตอนไผตอนมันเนาะ หน่อไม้เคียนเขาเจ้าเฮ็ดมามันบ่ค่อยอ่อนดอกพี่น้อง เขาเอาส่วนปลายมันมาเฮ็ดแล้วส่วนกกมันเนาะ แม่ก็จะแผ่ออกจังซี่ เพื่อว่าพี่น้องผู้ใดอยากกินแกงหน่อไม้ แล้วบ่รู้ว่าเอ้า ว่ามีหน่อไม้สำหรับแกงแต่ว่ามีแต่หน่อไม้สำหรับซุปสิแกงได้บ่แกงได้ค่ะเฮ็ดแบบนี้ออกมานะคะ เฮ็ดให้มันเบิดซุอัน กระป๋องหนึ่งส่วนมากก็สิมีอยู่สามหน่อนะคะ ผ่าออกบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันหลายเพราะมันเป็นมันเป็นจุ่มไผจุ่มมันจังซี่เฮาผ่าออกข้างใต้มันก็แยกแต่ข้างเทิงมันยังอยู่อยู่ เฮาก็สิแกงไปเลย ทำไมมาพร้อมน้ำยานางกระป๋องนี่ หน่อยจำราคาบ่ได้แต่น่าจะประมาณร้อยหนึ่งล่ะค่ะสามหน่อนี่ ร้อยบาท วันนี้มันน่าจะแกงใส่อันข้าวโพดนะคะข้าวโพดดิบ ซื้อเบอร์มานี่ไปห้างเลยเจอข้าวโพดก็แล้วข้าวโพดมาแกงใส่หน่อไม้แกงสมัยบ้านนอกเฮาลาวๆบ่มีผักขะแยง บ่มีผักอีตูแต่ข่อยก็กินคือเก่าเอาใส่เท่าเฮาที่มันมีเนาะ แล้วแล้วเนาะค่ะส่วนเครื่องแกงก็สิมีนะคะ ตะไคร้ หอมแดงบักพริกเดี๋ยวเราสิไปตำใส่กันแล้วก็มีลูกโดดสองหน่วย ส่วนอันข้าวโพดแม่น้อยได้ฝานไว้แล้วเป็นข้าวโพดดิบนะคะเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการต่อกันต่อไปนะคะ เฮาก็เอา ตะไคร้หอมแดงพริกตำค่ะ ตำเขาจะเอาไปแกงนะคะ ตำให้มันแหลกตามที่พี่น้องต้องการแม่น้อยก็สิตำแบบ พอมันสำนีนะคะพอหยาบ <coughs> กินพริกเข้าจมูกแล้ว <coughs> แม่น้อยก็จะเอาข้าวโพดนะคะมาโขกหน่อยนึงให้มันแตก เราบ่ต้องใส่ข้าวเบื่อเพราะว่าใส่ข้าวโพดไปแล้วมันสิเหนียวน่ากินพร้อมนะคะ มันสิเหนียวแทนข้าวเบื่อ ตำหน่อยนึงนะคะบ่ได้ตำให้มันแหลกแห้งตำเพราะมันแตกแป้งมันแตกเวลาเข้าไปแกงมันก็สิสุกขึ้นมาแล้วมันก็สิข้น มันสิตักกินคืออย่างนี้เด้ แม่นแท้ใส่ข้าวโพดอ่าสวีทด้วยค่ะข้าวโพดเหลืองนะแห้งแซ่บมื้อนี้แม่น้อยได้ข้าวโพดสีขาวมานะคะ ค่ะตำประมาณซ้ำนี้พอแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปแกงต่อเลยจ้ะ แล้วเราก็เอาหน่อไม้มาข้างไฟนะคะให้มันเดือดเนาะค่ะจากนั้นเราก็จะใส่ ใส่ของที่เราตำไว้นะคะลงมา แม่น้อยก็จะใส่ ตักใส่นะคะ นี่ค่ะ เราก็สิต้มไปให้มันสุกนะคะ ถ้าต้มให้ถั่วสุกอ้อยให้ข้าวโพดสุกก่อนนะคะเราจังสิปรุงเครื่องนะคะ เราซื้อหน่อไม้มากระป๋องหนึ่งเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่แค่นี้นะคะน้ำยานาง มีบ่หลาย ดังนั้นเราก็ต้องเติมน้ำเองนิดนึงนะคะเพราะเดี๋ยวข้าวโพดมันต้องใส่เวลาในการสุกนิดนึงไม่เวลาต้องใส่น้ำแน่เราก็จะเติมน้ำเข้าไปนะคะเราก็จะใส่น้ำล้างครกเหมือนเดิมค่ะ ใส่น้ำล้างครกล้างเครื่องล้างหยังมันลงไปมันจะได้นัวตื่มกันนะคะนะคะ ก็สิประมาณนี้เดี๋ยวเขาก็จะปล่อยปล่อยให้มันเดือดให้มันสุก ไปนะคะช่วงนี้ยังไม่ต้องปรุงหยังมันนะคะปล่อยไปจนบักข้าวโพดสุกเพราะข้าวโพดสุกน้ำมันสิข้น น้ำมันสิข้นเหนียวเหนียวโอ้น่ากินมากมายเดี๋ยวรอเบิ่งตอนมันสุกนะจ๊ะ อ่าเห็นไหมคะต้มไปสักพักหนึ่งเขาก็คนมันน้ำนะคะ คนมันด้วย ให้ข้าวโพดมันอ่าบ่ติดก้นนะคะเนี่ยเดี๋ยวจังนั้นก็สุกเห็นบ่ขนาดขนาดต้มไปแป๊บเดียวน้ำก็เริ่มข้นน่ากินมากเลยเห็นบ่คะ วันนี้เขาสิแกงใส่บวบเดี๋ยวเขาสิใส่บวบที่หลังตอนนี้นะขั้นตอนเขาใส่ปลาแดกได้แล้วนะคะก็จะใส่น้ำปลาแดกลงไปนะคะ น้ำปลาแดกเขาปรุงเองสำหรับน้ำปลาแดกแม่น้อยแม่น้อยมีความดีใจมากเลยค่ะเพราะว่า แฟนคลับ ต่างชาติเพิ่นมีเมียคนไทยเนาะค่ะเพิ่นก็เฮ็ดน้ำปลาแดกให้เมียเพิ่นกินแหละเพิ่นก็ส่งคลิปมาให้แม่น้อยก็สิได้อัพคลิปให้เบิ่งนะคะ เห็นว่าว่าสูตรปลาแดกของแม่น้อยง่าย ถึงขนาดชาวต่างชาติก็ปรุงให้เมียกินเองได้เนาะค่ะจากนั้นก็ใส่ผงชูรสนะคะ ผู้ใดบ่มักผงชูรสสิใส่เป็นรสดีก็ได้แต่ว่าแม่น้อยว่า ใส่ผงชูรสจะโอเคกว่าใส่ลงไปตาหนึ่ง ตาหนึ่งหรอกค่ะใส่ส่วนเทิงส่วนซ่านะคะคนชอบก็ใส่คนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็บ่เป็นหยังหรอกค่ะการเฮ็ดกับข้าวขึ้นอยู่ที่ความชื่นชอบและเฮากินเฮาเฮ็ดเพราะว่าเฮากินเองดังนั้นเฮาก็ใส่ตามรสชาติที่เฮาต้องการกินนะคะคนมันนิดนึงนะคะเฮาคนได้เพราะว่าเฮาใส่น้ำปลาแดกลงไป ไอ้น้ำแกงเฮามันเดือดอยู่มื้อนี้แม่น้อยบ่มีผักบ่มีผักอย่างอื่นใส่เลยนะคะ นอกจากบักบวบเพราะว่าผักชีอ่อนสลัดอัน ผักอันผักคะ ผักอีตูบ่มีเฮาก็แกงแบบบ้านนอกเฮาแกงแบบเครื่องครบบ่ครบนี่แหละค่ะแกงอยู่เมืองนอกเฮาเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งตอนช่วงที่มันสุกนะคะ อ๋อช่วงที่เฮาสิใส่บักบวบค่ะจ้าจากนั้นเฮาก็สิมาหั่นบักบวบใส่นะคะแม่ล้างบักบวบแป๊บนึงนะคะแม่น้อยจะหั่นบวบใส่เลยล้างบวบแล้วก็หั่นใส่เลยนะคะบ่หั่นบวบไปก่อนนะคะ นี่คือบวบฝรั่งนะคะ บวบสุกก็ได้เลยเพราะว่า ข้าวโพดเฮาใกล้สิสุกแล้วนะคะ เข้มข้นนัวแน่นอนพี่น้องเอ้ย ข้นอ้วนรั่วเลยล่ะ เฮาบ่ต้องใส่ข้าวเบื่อเลยค่ะงานนี้ นะคะแม่น้อยก็จะใส่บวบหมดหน่วยเลยนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยใส่พริกโดดลงไปสองลูก ก็พอ ข้นค่ะ ถ้าผู้ใดมักน้ำหลายก็ใส่น้ำเติมลงไปอีกนะคะสำหรับแม่น้อยมักน้ำ ประมาณคุกคิกนะคะเดี๋ยวจะใส่น้ำลงไปอีกน้อยเดียวเอาแค่น้อยเดียวพอได้ซดน้ำนะคะ น้ำลงไปนิดนึงค่ะ นี่ประมาณนี้พอ จากนั้นถ้าเกิด คนให้มันเข้ากันหน่อยนึงแล้วเราก็ปล่อยไว้ให้มันเดือดจนบวบสุกนะคะเราจึงมาซิมนะคะบัดเราจะสิยกออกนะคะ เราก็รอนิดเดียวนะคะรอแป๊บเดียวนะจ๊ะ จ้าเห็นบ่คะบวบเขาก็ยุบแล้วเรียบร้อยพร้อมแล้วนะคะเขาบ่ปล่อยให้มันอ่าบ่ให้มันเปื่อยโดนนะคะ สำหรับบวบนะคะเอาประมาณนี้ก็พอเพราะว่าเดี๋ยวมันก็สิอมความร้อนนะคะแล้วมันสิเปื่อยไปอีกถ้ามันเปื่อยหลายบวบฝรั่งจะบ่แซ่บนะคะ ประมาณนี้ก็นั่งพอดีกินนะคะแม่น้อยก็จะซิมนะคะ อืมพอดีพอดี บ่ขาดหยังเลยค่ะเสร็จแล้วแม่น้อยก็ปิดไฟเลยนะคะเดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันเลยจ้ะอ่าหน้าตาน่ากินบ่คะแกงหน่อไม้ใส่ข้าวโพดนะคะแกงหน่อไม้ใส่ข้าวโพดและบวบของฝรั่งนะคะก็เสร็จสับเรียบร้อยหน้าตาน่ากินบ่คะน้ำข้นน่ากินบ่คะเนี่ย ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะสาวๆที่อยู่ต่างประเทศสาวๆที่อยู่เมืองไทยก็แกงได้นอกจากผิดแต่บ่มีผักอีตูใบผักขาใส่เท่านั้นแหละค่ะ เฮาก็แซ่บนัวตามภาษาของบ่ครบเนาะค่ะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะหนึ่งความรักหนึ่งความปรารถนาดีของแม่ไหย่น้อยด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ